ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแม่
ดีค่ะ
เนาะสวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ
ก็ รู้สึกเหนื่อย รู้สึก คือ เรานอนดึกทุกมื้อเนาะลูกเนาะ
ค่ะแม่
มันล้า แล้วมีอาการแสบคอ แม่มีอาการแสบคอตั้งแต่เมื่อคืนลูก อืม กลัวเสียงหาย แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมีการ บวงสรวง
ค่ะแม่
บวงสรวงแต่ ช่วงเช้า
ช่วงเช้า
เสร็จตรงนี้ก็คือ เสร็จตรงนี้แม่ก็จะปล่อยเด็กๆพักผ่อนก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเหนื่อยกัน
ค่ะแม่
มื้ออื่นก็สิมีการ แต่งชุดหมอลำ แต่งตัวเต็มยศลูก แดนก็จะเป็นใส่เสื้อขาว
ค่ะ
ทำพิธีกันก็จะประมาณ จะ ทางพราหมณ์ก็ทางปู่ก็จะเดินทางมาถึงนี่อาจจะ8 โมง
โอ้8 โมงเช้าค่ะ
แล้วเราก็ อาจจะทำพิธีประมาณช่วง9 โมง 9 โมงกว่าๆ
ค่ะ
เอาเป็นฤกษ์เก้าไหมลูก 9 ดี 10 ดีเนาะ
ค่ะแม่
ก็จะประมาณนั้น อากาศดี คือแม่ไม่ห่วงเรื่องอากาศ
ค่ะ
อากาศดี ร่มแบบเหมือนมันจะหมดฝนน่ะ มันเป็นร่มวีวี มันจังสิหนาวนะ คือจังสิหนาว
ค่ะแม่ ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ ทีมงานน้องๆ ก็ถือว่า มาครบ แล้วก็ ครูเรียกประชุมลูก เสร็จสรรพจากตรงนี้ก็จะ ปล่อยให้ไปพักผ่อน
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะทำพิธีกัน
ที่จริงตอนนี้เราก็เหมือนแยกย้ายแล้วนะคะ แต่ว่าครูก็อยากเพิ่มเติม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อยากเก็บงานเพิ่มเติมค่ะพี่น้องค่ะนี่ พาส่งนะคะพี่ๆทีมแดนซ์นะคะ
บางส่วนก็หาอะไรรองท้อง
ค่ะกำลังกินข้าวต้ม <chuckles> กินข้าวต้มรอบดึกค่ะ
ข้าวกินปลากันใช่ พอดี แม่ให้ทางครัวทำข้าวต้มรอบดึก
ค่ะ
ใช่ เอาตอนนี้ก็ตี 3แล้ว
ใช่ค่ะแม่ตี 3 แล้วค่ะตอนนี้
ตี 3 กว่าแล้วด้วยลูก อุ้ยตี 3:30แล้ว
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวก็ตี 4แล้วนี่ ตี 3:30กว่าแล้ว
สู้คักค่ะพี่น้องนะคะ
นั่นแหละ พักผ่อน
เพื่อผลงานนะคะ
เราจะเมื่อยแบบนี้ทุกปีลูกช่วงนี้ ช่วงนี้เราจะเหนื่อยทุกปี
<chuckles>
ช่วงนี้ คือ แต่พยายามประคับประคองบ่ให้เจ้าของแบบเหมือนอย่าให้ตัวเองป่วยอย่า
ค่ะ
ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอส่วนมากจะเป็นหวัดจะไม่สบาย เราก็ต้องพยายาม เอา คือ พักผ่อนพยายามให้มันได้น้อยได้นอนที่สุดอะลูก
ค่ะ
ถึงจะนอนน้อยก็ขอให้ได้นอน ถ้าเราได้เปิดฤดูกาลเสร็จมันก็ทุกอย่างก็สิแบบลงตัวก็สบายใจ เราก็สบายใจ ประมาณนั้น
แม่สิพักผ่อนเลยบ่คะ
แม่พักผ่อนเลย
เดี๋ยวแม่ก็ต้องตื่นแต่เช้าอีกแม่นบ่คะแม่ เพราะว่าต้องเตรียม
ใช่ แม่ต้องตื่นขึ้นมา มาดูว่าจะมาจัดแจงสถานที่แล้วก็มาเฮ็ดของช่วยน้องๆเพราะว่า มื้อนี้แม่ไปเอาของมาไว้เบิดแล้วล่ะลูก
ค่ะ
เอาของมาไว้หมดแล้ว เครื่องไหว้เครื่องอะไรต่างๆ
ก็คือเครื่องไหว้ พรุ่งนี้เราทำพิธีตรงไหนคะแม่บริเวณ
ทำอาจจะทำหน้าเวทีเลย
อ๋อ
ใช่ทำหน้าเวทีเลย
หน้าเวทีเนาะ
อา
ค่ะ เดี๋ยวฝากพี่น้องรอติดตามบรรยากาศมื้ออื่น เดี๋ยวให้คุณแม่พักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าแม่น่าจะได้นอน
ค่ะ
2-3 ชั่วโมง บ่เกินนี้ค่ะ <laughs>
ประมาณนั้น อะฮะ6 โมงกว่าๆก็คงสิตื่น
ค่ะ
ใช่6 โมงกว่าๆก็คงสิตื่นแล้ว ตื่นมาดู นู่นนี่นั่นแล้วคือปกติแล้วแม่เป็นคนที่สิแบบว่าแม่บ่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกเดะลูก
ค่ะ
แม่นแม่นอนตี 4หรือตี 5แม่ก็ตื่นเวลาเก่าเพราะหยังแม่เคยรู้เมียว่าเอาน้องไปโรงเรียน
อ๋อ ค่ะแม่
6 โมง6 โมงกว่าหน่อยๆลางมื้อก็ตี 5แม่สิรู้เมียโลด
เหมือนร่างกายเคยชินใช่ไหมคะแม่
อาเหมือนมันชินกับเวลา อืม รู้เมียบัดนี้ก็อยู่ที่ว่า เออถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เราก็ได้พักผ่อนแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเราก็ต้องลุกเหนื่อยปานใดก็ต้องลุก
ค่ะ
ต้อง ดันเจ้าของลุกให้ได้อะ อืม จะประมาณนั้น
คุณครูก็เพิ่มเติม
อืม
blocking โอ้ ป๊าด พี่น้องคะ อันนี้แค่แดนเซอร์ฝ่ายชายนะคะ มีการเก็บรายละเอียดของ blocking
มีแต่ อันนี้คือชายแท้เลยเด้ลูก
ค่ะ
ส่วนมากเลยอืม
คุณแม่ confirm นะคะ
ใช่ส่วนมากเลยคันสมมุติว่าแม่สังเกตเวลา เขาเต้นคู่กับผู้หญิงอะ
ค่ะแม่
คือเขาไม่กล้าสบตากันแล้วเขาก็แบบ
<laughs>
เขินกัน เนี่ยก็เลยว่าเออเนาะเขาก็ชายแท้ อืม
ผู้หญิงด้วยนะคะแม่ ปีนี้เราแดนหญิงแท้แบบ
เยอะเลย
โอ้โฮใช่ค่ะ
มีแต่เป็นตารัก
แม่นค่ะแม่เบิ่งดีดี
อืม โอ๊ยออนซอนลูกว่าปีนี้คือแดนเซอร์ผู้หญิงเรามันล้วน
<chuckles> ค่ะ
มีแต่แบบวัยเดียวกันเลย มีแต่สวยๆแบบกินกันบ่ลงอีหลี
ค่ะ
เบิ่งผู้หนึ่งแล้วก็แบบโอ้แล้วผู้หนึ่งแบบว่าโอ้ ปีนี้แดนซ์สวยมากเลยผู้หญิงอะจริงๆ
มี FC ฝากแซวมาเหมือนกันนะคะแม่ว่า แดนเซอร์เพิ่นคัดหน้าตาบ่วงนี้เพิ่นว่า
อา
<laughs>
จริงๆแดนซ์ผู้หญิงน่ารักปีนี้พี่น้อง
เป็นตาฮักตาออตาแอะนะคะ
ใช่ วัยมีแต่วัยไล่ๆกัน
<chuckles> ค่ะ
อา ตารัก เดี๋ยวเราฝากพี่น้องติดตามเนาะพี่น้องฝากติดตามนะคะว่าหน้าเวทีตอนนี้ก็บ่ทันได้เป็นตาเบิ่งปานใดพี่น้องเพราะอะไรเพราะว่าเขายังไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าเขายังไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องเนาะถ้าเขาแต่งหน้าใส่ชุดใส่นู่นนี่นั่นเข้าไปอุ๊ยนะคะจำไม่ได้พู้นล่ะพี่น้องเรานะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากถึงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานไกลๆนะคะวันนี้ก็โทรเข้ามา3เจ้าด้วยลูกวันเนี้ย
ค่ะ โอ้โฮ
ใช่วันนี้โทรเข้ามา3เจ้าก็ ทำสัญญาส่งไปแล้ว ทำสัญญาทาง LINE
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าทำสัญญาทาง LINE แต่ว่ารอโอนเงินมัดจำ
อืม
แต่ยังไม่ได้โอนเงินมัดจำแต่ว่าทำสัญญากันแล้วนะคะ
อ๋อสะดวกสบายเนาะค่ะแม่
ก็จะมีใช่ เจ้าภาพทางนครพนม
ค่ะ
แล้วก็เจ้าภาพมุกดาหาร เจ้าภาพมุกดาหาร
ว้าว สุดๆเลย
ใช่ หนองบัวลำภูนะคะเอาพี่น้องเฮานั่นล่ะก็เลยว่า ถ้าเปิดฤดูกาลถ้าออกมาทุกอย่างสมบูรณ์เป๊ะ พี่น้องเพิ่นท่าเบิ่งแล้วก็เจ้าภาพเพิ่นท่าลุ้นว่าเพชรลำเพลินจะออกมาประมาณไหน
ค่ะสำหรับฤดูกาลที่4
ใช่
ค่ะ
ก็คือแม่พรก็บ่รู้คำว่าอลังการของพี่น้องสิประมาณใด แต่ว่าคำว่าอลังการเนาะ ความอลังการของคนบ่คือกันเดะลูก
แม่นค่ะแม่
ใช่ บางคนเขาก็แบบว่ารสนิยมอาจจะบ่คือกัน เพิ่นผู้ลางคนเพิ่นแบบว่าอุ๊ยต้องอลังการจริงๆ แต่ว่าส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็สิว่าอุ๊ยก็ไคอยู่เดะล่ะ เออก็ใช้ได้อยู่ นี่แหละมันไม่เหมือนกันลูก มันไม่เหมือนกันแม่ถึงบอกว่าอิหยังก็ตามแต่วันที่9พี่น้องเขามาเบิ่งนำกันเอาเราก็บ่รู้ว่าเราอลังการบ่
ค่ะ
<laughs> แม่นบ่ลูก เราก็ไม่รู้ว่าเราอลังการไหมแต่ว่าก็อยากให้มาดู
ค่ะ
ใช่
มาเบิ่งนะคะพี่น้อง
อยากให้มาติดตาม
ค่ะมาเบิ่งกับตาเนาะค่ะแม่
อืม ใช่ใช่ค่ะ
วันที่9ตุลาคมนี้ค่ะเราเปิดปฐมฤกษ์นะคะเปิดฤดูกาลหมอลำเพชรลำเพลินปีที่4ณสถานที่
โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือส่วนนอก ส่วนนอกก็คือโรงเรียนจากป.5 ฮอดม.3
ค่ะ
จะเป็นส่วนนอกลูก จะอยู่นอกบ้าน
อ๋อ
แต่ว่าโรงเรียนส่วนบ้านแพงหนองเหนือส่วนในจะอยู่ติดถนน ก็คือว่าตรงที่เราแสดงตอนไฟไหม้อ่ะ เป็นคอนเสิร์ตรวมน้ำใจไฟไหม้น่ะลูก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็คือเราแสดงที่โรงเรียนส่วนใน
อ๋อ
แต่ส่วนนอกจะออกมาข้างนอก ส่วนในจะป.1 ถึงป.4
ค่ะ
มีเท่านั้น
โอ้เหมือนเพิ่นแบ่งกันแม่นบ่คะแม่
ส่วนใน ใช่ แล้วก็จากป.5 มาถึงม.3 จะเป็นส่วนนอก
ค่ะอันนี้ก็คือความหมายของโรงเรียนที่วงเล็บคำว่าสวนนอกไว้นะคะ
ใช่ๆคือจะมี2โรงเรียน
ค่ะ
เพิ่นสิแบ่งเป็นของน้องประถมฮอดประถมน้อยเนาะบัดนี้โรงเรียนส่วนนอกนี่จากประถมปลายเนาะหมายถึงป .5 ป.6
ค่ะ
ถึงมัธยม3
อ๋อ
เนี่ยจะประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
แต่สนามเพิ่นก็โอเคพี่น้อง สนามเพิ่นโอเคใช่
กว้างบักคักเลยค่ะแม่จอดรถได้เยอะเลยค่ะ
บรรยากาศดีมาก
ใช่ค่ะ
อยู่ติดกับอันบึงเลย อยู่ติดกับบึงบึงสุด บึงสุดก็คือว่าอาจจะเป็นป้ายบ้านม่วงน้อยเนาะลูกเนาะป้ายบ้านม่วงน้อยเพิ่นสิเลียบบึงเข้าไปบ้านเพิ่นเลียบบึงก็คือ
ค่ะ
บึงของบ้านแพงเฮานี่ล่ะสิเป็นสุดบ้านพอดี
ค่ะแม่
แล้วก็โรงเรียนก็สิอยู่ข้างบึง ก็คือว่าพี่น้องหาบ่ยากนะคะ พี่น้องหาบ่ยากพี่น้องว่าอุ้ยมันอยู่หม่องใดเนาะโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือส่วนนอก พี่น้องขี่รถมาโลดจ้ะ คันพี่น้องมาจากทางท่าพระ พี่น้องมาได้ยูเทิร์น แต่พี่น้องมาจากขอนแก่นท่าพระหรือว่ามาส้นทั้งฝุ่นมาได้ยูเทิร์นลูก
ค่ะ
มันก็จะอยู่ฝั่งเดียวกัน แต่แค่ว่า ส่วนนอกจะเลี้ยวรถเข้าไปหน่อยนึงกะฮอด
ค่ะแม่
สิเลี้ยวเข้าไปหน่อยนึงแต่คันพี่น้องมาจากโซนทาง
อ่า
สารคามมาจากร้อยเอ็ด
ค่ะ
บาทนี่ พี่น้องก็สิผ่านหน้าสำนักงานเขาก่อน
ค่ะ
พี่น้องสิผ่านหน้าสำนักงานเขาก่อนแล้วก็เลยไปยูเทิร์นกลับ ยูเทิร์นกลับมาฝั่งซ้ายทีนี้
อืม
พี่น้องสิยูเทิร์นกลับมา แล้วเฮาก็สิเข้างานเลย
ค่ะ เลยCJ กับโลตัสไปนิดเดียวนะคะแม่หม้องยูเทิร์นค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ไปพี่น้องไปยูเทิร์นซื่อๆแล้วก็กลับยูเทิร์นกลับมาแล้วก็เข้างานเลย
จะมีสัญลักษณ์
สิเลี้ยวเห็นเวทีเลยเพราะว่าก็บ่ถึงกับอยู่ในแห้ง
ค่ะ ค่ะก็สิมีสัญลักษณ์มีป้ายแล้วก็
ใช่
เป็นสะพาน สะพานแล้วก็ป้ายเป็นคือจั่งซุ้มบ้านเนาะค่ะแม่บ้านม่วง
นั่นแหละบ้านม่วงน้อยลูก
อ๋อบ้านม่วงน้อยค่ะ
นั่นแหละบ้านม่วงน้อยพี่น้องก็เลี้ยวเข้าไปแล้วก็สิเวทีก็สิอยู่ข้างทางเลย
ค่ะอยู่
โรงเรียนเพิ่นอยู่ข้าง ทางเข้าไปนะลูกแต่ว่าปากทางมันจะเป็น
ค่ะ
แม่ได้โพสต์อยู่ ซุ่มบ้านเขาเจ้า
ป้าย ค่ะแม่
เพิ่นมาเฮ็ดซุ่มใส่ปากทาง จริงๆบ้านเขาเจ้าเข้าไปใน
อ๋อค่ะ
หน่อยนึงแต่ว่าวันนี้เพิ่นมาเฮ็ดปากทางเขา ที่นี่เขาก็เลี้ยวเข้าไปสนามกีฬาของโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือส่วนนอกก็จะอยู่ ติดกับถนนเลย
ค่ะขยับเข้าไปนะคะเลี้ยวเลยสะพานปุ๊บเลี้ยวไปบ้านม่วงน้อยค่ะ 300 เมตรเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใกล้ๆ
อยู่ทางขวามือเลยค่ะพี่น้อง
แม่นพี่น้องขี่รถมาหรือพี่น้องไกลพี่น้องก็สิเหลียวเห็นเวที
ค่ะ
เพิ่นสิเหลียวเห็นเวทีอยู่ดอกลูกมันบ่ได้อยู่ในเลย นะคะ เหลียวเห็นเลยนะคะเหลียวเห็นจังปางโลดนะพี่น้อง
ค่ะ ฝากตอนพี่น้องนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะให้คุณแม่พักผ่อนค่ะ
ขอบคุณพี่น้องได้ฝากติดตามเด้อพี่น้องเฮาวันที่9ตุลาคมนี้นะคะอีก 2-3 มื้อนี่แหละนะคะ
ค่ะ พบกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดค่ะหมอลำเพชรลำเพลินฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ